สวัสดียามเย็นครับ วันนี้BalconZooกลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้อยู่กับคุณบุญรอดนะครับ เต่าซูคาต้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโคมไฟนะครับ เราจะมาดูกันว่าประโยชน์ของโคมไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ และช่วยอะไรบ้าง วันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ ติดตามชมนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับ ระเบียงที่อยู่ของคุณบุญรอดนะครับ ได้มีกรงของน้องกิ้งก่าหลายๆตัวนะครับ เข้ามาอาศัยอยู่นะครับ ทำให้แดดที่ได้รับเนี่ยน้อยลงนะครับ ผมก็เลยต้องให้ความสำคัญเรื่องของไฟนะครับ เพื่อให้เขาได้รับรังสี ยู วี ที่ พอดีนะครับ ก็คลิปนี้เกิดจากประสบการณ์ผมนะครับ ที่ได้ลองใช้โคมไฟนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ใช้โคมไฟที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นโคมไฟแบนๆนะครับ ป้านๆนะ ใส่กับหลอดไฟ UVB นะครับ แต่ว่าเนื่องจากโคมไฟเนี่ยค่อนข้างแบนนะครับ ทำให้หลอดไฟเนี่ยยื่นออกมาข้างนอกโคมนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมก็ยังใช้อยู่ปกตินะครับ เพราะว่ามันก็ยังใช้ได้ดีเนาะ แต่ว่าไม่นานนี้นะครับ ผมก็ได้ไปซื้อ เป็นโคมไฟ ทรงสูงนะครับ ก็ทำให้หลอดเนี่ยไม่ยื่นลงมาแล้วนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ผมได้ทดลอง ใช้เครื่องวัดรังสี UVB นะครับ ลองวัดดูนะ ผลที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันแตกต่างจากโคมเดิมยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายหลอดไฟนะครับ จากโคมที่เป็นโคมที่ยาวเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นโคมแบนนะครับ อันที่ผมพูดถึงนะครับ เรามาสังเกตดูเห็นไหมครับว่าหลอดไฟเนี่ยยื่นออกมาจากโคมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำให้ ตัวแสงไฟเนี่ยกระจายทั้งซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้เครื่องวัดรังสี UVB นะครับ วัดค่ากันดูนะครับว่า ตัวโคมไฟแบนเนี่ย ให้ค่าออกมาเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่คือเครื่องวัดรังสี UVB นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะวัดห่างจากหลอดไฟประมาณหนึ่งคืบนะครับ ค่าที่ได้ประมาณ หกสิบ นะครับ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นะครับ เดี๋ยวเราลองตั้งให้ต่ำลงอีกหน่อยนะครับ ค่าที่ได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการย้ายหลอดไฟจาก โคมที่เป็นแบบแบนนะครับ มาสู่โคมที่เป็นโคมลึกนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะให้ค่าที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้หลอดไฟก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โคมลึกแบบที่ใช้อยู่ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดด้วยการใช้เครื่องวัดเนี่ยอยู่ห่างจากตัว ปากของโคมเนี่ยประมาณหนึ่งคืบนะครับ เท่าๆกับเมื่อกี้นะครับ ค่าที่ได้นะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งดูจะมากกว่าตัวโคมที่เป็นโคมแบนนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดให้ เครื่องวัดเนี่ยอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ค่าที่ได้นะครับอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับโคมแบนนะครับ แต่ว่าจะได้ค่าเพิ่มมาอีกนิดนึง เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราวัดอยู่ใกล้ปากโคมประมาณหนึ่งคืบนะครับ เราก็จะได้ค่า รังสี ยู วี ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากตอนแรก หกสิบ นะครับ เราเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งก็เยอะใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวโคมตัวแสงไฟเนี่ยอยู่ห่างจากตัวสัตว์เยอะนะครับ ค่าที่ได้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลองทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยการที่ เราวัดรังสีจาก แนวทะแยงนะครับ แนวทะแยงข้างแบบนี้นะครับ ค่าที่ได้เนี่ย มากกว่าตัวโคมแบนนะครับ ซึ่งแสงเนี่ยจะเท่าๆกันหมดนะครับ ตัวรังสีที่ได้ออกมาจะเท่าๆกันหมด ดูนะครับว่า มันแตกต่างนะครับ โอเค วันนี้เราก็สรุปได้ว่าการเลือกโคมไฟนะครับ ก็มีผลกับรังสี ยู วี ที่ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้รังสี ยู วี ลงมาหาตัวสัตว์เยอะๆ ก็เลือกโคมไฟที่สามารถรวมแสงลงมาให้สัตว์เราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโคมไฟ ตัวแสงไฟรังสี ยู วี นะครับ ก็จะได้เพียงแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโคมไฟเนี่ย มันก็สามารถเพิ่มให้รังสีเรามีมากขึ้นถึงสองเท่าเลยนะครับสำหรับคุณบุญรอดนะครับ ตัวรังสี ยู วี ที่สะท้อนออกแนวข้างแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ทีเดียว เพราะว่าคุณบุญรอดเนี่ยช่วงเวลาเย็นน่ะเขาจะกลับเข้ามาในรังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาหลอดไฟเนี่ยส่องไว้ตรงข้างนอกถ้ำนะครับ รังสี ยู วี เนี่ยก็จะสะท้อนเข้าไปหาตัวเขาด้านในได้นะครับ ก็ได้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหลอดไฟและโคมไฟให้สัตว์เลื้อยคลานของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นายแบบของเราคุณบุญรอดต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ